พี่น้อง อู้ทาง จะสิไปไสน่ะบ่าว
ฮะ
จะสิไปไส
สิไปหาอัน เด็กเลี้ยงงัว มาแต่ไสนะบ่าวฮะ <laughs> โอ้โห
มันเปื่อย
บ่หมดไม่ใช่มันตกมันบ่
จะเบิด
ฮะ มันเปื่อยบ่ โอ้
สบายดีพี่น้อง สบายดีสบายดีเหมือนอีกอ่ะ ขี่รถ
สบายดีขออนุญาตเปิดคลิปในรถเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ากำลังเดินทางเนาะ รีบกลับแน่พี่น้องเพราะว่า
คำ
แม่น แต่วิทย์นะว่าสิกลับแต่เช้า
ฝนแห้งแห้ง
พายุเข้าฝนตกตลอดตั้งแต่เช้ามาเนาะก็เลย บ่ได้กลับจักเทื่อพอมาฮอดตอนเที่ยงเนาะ พอมาฮอดตอนเที่ยงมันชิวห่วยจักหน่อยก็เลยพากันบุออกมาเลยเนาะพี่น้องมันแต่ว่ามันก็ตกตลอดทางคือเก่าแหละพี่น้อง
จะตกแห้ง ทางก็เบิด
ผ่าพ้นเนาะ เฮาก็สิตะลุยเนาะเพราะว่าเฮาต้องรีบกลับ เพราะว่าอัน ทางเจ้าของห้องบ่อนเช่าเฮาเพิ่น
เป็นเด็ก
เร่งเพิ่นนัดเพิ่นเร่งเฮาเนาะ
คันสิเช่าก็จ่ายเงินสินะคันบ่เช่าห้องไป
แม่นคันสิเช่าต่อก็ต้องรีบเว้ากันต้องจ่ายเงินก่อนนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาหั่นบ่อยากอยู่แล้วเนาะทางอลิตาทางอาก้อยก็บ่อยากอยู่แล้วเนาะ
หลายคนก็ถามว่าเราหาห้องได้แล้วบ่
แม่น
ยังพี่น้อง
บาดนี้ ห้องเฮาก็บ่ทันได้พี่น้องแต่ว่า
อาริตาหาได้
มีคนติดต่อมาหลายบอนอยู่พี่น้องมันก็เป็นเฮือนเนาะส่วนหลายจะเป็นเฮือนพี่น้อง ห้องอะมันมีว่างแค่บอนละห้องหั้นนะเฮาก็เลยแบบ
มันเต็มเบิด
บ้านเฮาเพิ่นอยากอยู่ใกล้กันอยู่นำกันหั้นนะพี่น้องเนาะ มันก็ไปบ่ได้อีกคันว่าวางห้องเดียวเฮาก็ ไปผู้หนึงยังผู้หนึง จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าติดต่อมานี่เป็นเฮือนพี่น้องแต่ว่าเฮือนก็ราคาสูง
เราแบบบ่ไหวเขาน่าสิไหวแต่เรา
บ่ฮู้ว่าสิไหวหรือบ่ไหวแต่ว่าเฮาก็ต้องกลับไป
ไปว่ากันก่อน
รีบกลับไปเคลียร์ให้มันแล้วพี่น้องเรื่องห้องเรื่องอันนี้มันก็ยืดยาวมาหลายเติบพี่น้อง เนาะ ตอนนี้ก็ผ้าพ้นก็เอาเฮาบ่อยู่เลยแหละพี่น้อง
เฮ็ดก็บ่ออกอยู่
อันนี้อยู่
สร้างฟ้า
เสื่อนว่าปี้เนาะพี่น้องเนาะเมืองว่าปี้
งามอีหลีเนาะ
เขตเมืองว่าปี้เนาะ
มันเป็นถุงเนาะ
มีแต่ทงไงทงหน้าแหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาถนนหนทางก็คือเห็นนี่แหละ ไป บ่ระยะห่างเฮาก็สิรีบเดินทางเนาะ
เดี๋ยวเราสิฮอดไสพี่น้องเอ้ย
แม่น ตอนนี้เราก็ออกมาได้ใกล้เติบเนาะ บ้าน Khamseng หาปากเซก็ ถ้าเป็นตัวเมืองหาตัวเมืองก็สิประมาณ170เนาะแต่ว่าแต่บ้าน Khamseng นี่ก็สิประมาณ140เนาะ บ้าน Khamseng หาปากเซ140-150นี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ใกล้อยู่
เบ็ดอีแม่บ่
แต่ก็ถนนหนทางก็บ่สะดวกสบายปานใดนะไป
เบ็ดใหญ่
ทางแยก
ไปสวรรค์เขตแล้ว
ปากเซ สะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ไปนี่ก็ ขึ้นปากเซเนาะสนะสมบูรณ์แล้วก็ปากเซไปทางนี้ก็ไปเรื่อยๆฮอดสะหวันนะเขตเวียงจันทน์ไปเหนือพุ่นแหละไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาอยู่สามแยกพอดี เฮาสิมา ถอดชุดก่อนนะ ถอดชุดให้ค่อย ฝนบ่ตกแล้วแหละ
นะคะ
ตกก็ใส่ใหม่
โอ้ย
ขับรถมันต้านลมพี่น้องเอ้ย
ปิวแวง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  พูดจนเออ เปียก มาที่โตบ่ขี้ต้มดีด ถอดอยู่ฮะข่อย ฮะ
มันดีดซะบ่
กะลีนั่นนี่ แต่ฝนตก
เอ้า ตอนนี้ก็ ถือว่ามาได้ประมาณ
เพื่อนหอเครื่องทางสั่นพี่น้องเอ้ย
40 กิโลเนาะ ยังอีก70เนาะพี่น้องแต่นี่ฮะแต่นาโปงหาปากเซก็70กิโลพี่น้อง
ว่ารถนะขี่รถจักร หลายคนถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยเนาะ
ชีวิตเนาะ
ก็เมื่อย
แบบนี้แหละ ชีวิตต้องเดินทาง
ถ้าไม่เดินแล้วก็
เวียกเฮาก็ คล้ายๆแบบว่า เดินทางหั้นนะคล้ายๆอิหยังเคิ้นนะมันต้องแบบมันต้องขึ้นมันต้องเดินทางต้องเปลี่ยนสถานที่ต้อง ไปเรื่อยๆซั้นซะ
เป็นไฟไปซั้น
การเฮ็ด YouTube มันก็ต้องไปเรื่อยๆพี่น้องสิอยู่กับที่มันก็ อยู่ได้อยู่บางจุดบางบ่อนเนาะแต่ว่าเราก็ต้องสลับสับเปลี่ยนเพื่อมันบ่จำเจมันบ่ซ้ำมันบ่อิหยังนี่แหละพี่น้อง ไปเรื่อยๆเนาะ
อันนี้ได้เอาออกอยู่
เดี๋ยวนี้แหละต้นเดือนสิมาอีก 4-5 มื้อเนาะมีแผนอยู่ว่าสิพากันเดินทางแต่ว่ายังบ่รู้แน่นอนว่าสิได้ ไปหรือบ่ได้ไปเนาะ
เอาออกอยู่บ่เพื่อนบ่เอาออกแล้วเนาะ
บ่าวสุก ชวนไปเหนือเนาะ บ่าวสุกชวนไปเหนือ
ไป พอ
ไปพี่น้องเดินทางต่อเนาะจากนี้ปากเซก็70กิโลพี่น้อง ถือว่าเฮามาก็ประมาณ ได้ละ40% 40% ซั่นซะยังอีก60%เนาะก็ฮอด ฮะ
ดูเงินเฮาก่อนเหลือเท่าใดนี่ พอกินข้าวได้อยู่บ่นี่ฮะ
หิวข้าวซั่นบ่ ฮะ
โอ้ กินข้าว
จะเบิ่งเกิบเพิ่นแหน่นี่นะนี่ เกิบขาดตั้งแต่มื้อวานมื้อซืนพู้นพี่น้อง
ไปใส่เกือบห่างเกือบห่างอีพอหั่นแหละ
เกิบขาดแต่วานมื้อซืนผมบ่มีเกิบสิใส่
พอกันกันเนี่ยคือกับเจ้า
จำเป็นต้องใส่นี่บ่แน่นี่แหละนี่ เกิบมากัดตั้งแต่จักเท่าไรแหละแต่ว่ามันบ่ทันได้ขาดเนาะ บัดมามื้อซืนวานนี่มื้อซืน 2-3 มื้อก่อนนี่แหละ จักย่างไปได้เนาะมันเปียกมันเปื้อนมันเปียกมันก็เลยมื่น
เขาเคยกับผู้ขาด
ยังเงินเท่าใด
เงินแสนปลาย
70 80แสนปลายบ่โอ้
แสนสิบเออแสนสิบปลายค่ะ
โหยังอีก ได้โดนอยู่แสนปลาย
ปิ้งไก่ก็ <laughs> แสนเจ้าหาแสนสามสิบพู
บ่ได้หยังเมื่อผากซ้ำเฮาสิกินเองยังบ่มี
ปิ้งไก่ เออว่าสิซื้อมาคอยไปฝาก กับเจ้าเนาะ มันสิมีอยู่บ่ทางเฮาสิเมื่อนี่
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางเนาะ นี่เขาไปนี่ก็หน้าปงเนาะปิ้งไก่หน้าปง
เฮาสิไปทางนี้ก่อนนี่
เขาแวะปั๊มบ่เข้าห้องน้ำเนาะ
เออ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
โอเคพี่น้อง เก็บแล้วบ่
เก็บแล้ว
ฮะ
ลมยาเลยอยู่พี่น้องเอ้ยขี่รถจักรกันนะ เห็นอันหน้าเขาเจ้าหลายคนนี่ขี่ไก่นี่น้ำท่วมหมดพี่น้องเลย ผู้ลางคนก็สามน้ำไทยไม้น้ำก็มีดำไม้ น้ำมันฝนมันตกเลยเนาะมันบ่อันนั้นมันบ่แดดให้จักมื้อแน่นะ จำเป็นแล้วพี่น้องเอ้ยไป เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ หากะแก่พี่น้องเอ้ยว่าท่านออกจากเมืองคงซ้ำ
ใส่เครื่องคืนนี่พี่น้อง ตกอีแหละ กำลังจะออกแต่เมืองคง
บัดว่าฝนตก
ตกบ่แห้งอยู่แต่ว่าทางหน้ามันเหมิดมันตกอัน ทางหน้าตกแห้งอยู่ เห็นบ่ผู้ขอบๆผู้ แต่ว่าวางนี่ตกบ่แห้งปานใด แต่ว่าเราต้องใส่ไว้เนาะตกคอยตกแห้งถ้าเราไปเรื่อยๆมันก็เปียกคือเก่าพี่น้องเอ้ย <coughs>
หากันฝนกับกันบ่ได้100%
ว่าอยากสร้างเอาอันเป็นสูตรแบบน้องซุกอยู่เนาะ
50% พันปลายไปเลย
<coughs> น้องซุกว่า1,300 1,400แม่นบ่วะหรือ1,800วะ
ฮะ
เป็นสูตรแบบของบ่าวซุกอันนี้เป็นเสื้อแล้วก็เป็นส่งเลยนะ มันกันฝนได้กันฝนกันลมได้ แล้วก็อยากว่าอยากสั่งอันแนวติดถ่ายรถอันดิอันนั้นก็แพง800
ถือสุดเลยสุกว่ะ
แบบติดใส่อันนี้เด้ใส่เครื่องใส่ของได้นะ
แต่ถือก็ม
นี่แต่แพงๆพี่น้องเอ้ย
ี พุ่นนะ
พวกเราต้องสั่งมาแต่ลาซาด้าต้องสั่งมาแต่ไทย
เออ
ขนาดของมือสองนะครับพี่น้อง
ถึงพอสิคืน
ไป
ถึงเด้อ บ่ขาดเลย ไป ไปรถใหญ่เลย โย่ <laughs> สาธุน้อง อู้ทาง จะสิไปไสน่ะบ่าว
ฮะ
จะสิไปไส
สิไปหาอัน เด็กเลี้ยงงัว ครับ
เปลี่ยนไทนะไผเล็กไงงัว
กระเทินว่าเพิ่นว่า <coughs> ผ่านไปผ่านมามาแวะอ้ายในเด้อเพิ่นน่ะ แต่ว่าตอนเมื่อตอนนั้นเฮาว่าสิแวะแต่ว่า เพิ่นลงดำหน้าเพิ่นบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์แต่ตอนนี้เฮามาเฮาก็บ่ได้โทรบ่ได้แชทหาเด้อพี่น้องเฮาสิมาแบบลับๆบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หน้าหรือบ่หรือว่า เพิ่นไปไสอยู่ไสหรือบ่เนาะ
สิมาแบบเซอร์ไพรส์ว่าซั่น บ่สิมาแบบเซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซะเซอร์ไพรส์บ่าวน้อยเด็กเลี้ยงงัวพี่น้อง
ไปคือว่าหน่อยอ่ะขึ้นน้ำได้บ่
บ่าวน้อยเด็ก มาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นอยู่หน้าหรือบ่พี่น้องไปยาวไปเลยเด้อ
แล้วสิว่าเนี่ยเบิ่งมันบ่ได้บ้าแล้วสิว่าได้คิดว่า ทางเขานะแล้วก็อยู่หน้าเบิดปีเบิดอันนี้บ่นี่เบิดแดงบ่นี่
มาเบิ่งว่าอยู่หน้าอีหลีบ่
เอาโอ้ยเบิ่งทางพวกจะสิไปเบิ่งอิหยังอันนั้น
เอาเลยเลย
เบิ่งหนทางพี่น้อง โอ้ยตกสาดิเฮ้ย
อันนั้นอยู่พี่น้อง มันยากมันลำบากอยู่แต่ว่าใจ เฮาอะนะ
ใจจะเป็นแนวไร
<laughs> หักแพงหมู่คู่อ้ายเอ้ยน้องหักแพงกันไปมาหาแว
ผู้ใดขี้ขลาดแน่กับ <laughs> โอ้ยอย่าแวะเดี๋ยวได้นี่แนวนี่
เอาเลย
โอ้ย ไปได้อยู่
ได้บ่
บ่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
บ่ได้เลย
บ่ได้แล้ว เฮ็ดแนวใด สิบ่ได้จอดไว้นี่หั่นขอยย้านเขาจอดไว้หั่นผู้ จอดเขาในภูมินี้ย้านมันเสีย จอดไว้หั่นเฮาก็แนมเห็นเด้
ไปจอดอันนี้เลยสิเป็นได ไกลๆเอง
คือก็ไปนำ
เออย่างหลอดเอาเลยก็ได้เนาะ
บ่จะบ่เอาไปน้ำให้เปียก ไปบ่ได้สามพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ได้พี่น้อง
บ่าวอันบ่าวเด็กเลี้ยงงัวบ่โทรบอกเลยคันสิมานั่นเอารถเขามาเพื่อน
น้องรัดบ่เคยมาแม่นบ่
บ่
บ่ฮู้ซ้ำว่าเป็นไผ
โอ้โห โหแต่ฮู้จักว่าเป็นอันนั้นซื่อ
<coughs> ฮู้จักฮักแพงหั้นแหละ อ้ายเพิ่นเนาะ น้องรัดก็บ่ได้พาน้องรัดมาเทื่อหนึงตอนน่ะ Khamseng ก็
พามาเบิ่งไดอีก
บ่ Khamseng นี่มาเทื่อหนึงแต่ว่าน้องรัดนี่บ่ได้พามา
เจ็ดกล้องนี่เฮ้ย
กล่องก็มั่วๆแน่เพราะว่า
แม่นแล้ว
น้ำเข้า บ่แม่น
ได้
จักเพิ่นอยู่จักบ่ ไป เด้รถเพิ่นนะบ่าว นะบ่าวน้อย
โอ้ยว่าเดี๋ยว
นะบ่าวน้อย นอนบ่จักหรือว่าลงดำนาโลกะ ไปย่างไว้แน่
โอ้ฟ้าสำคัญเนาะ
เขามาทางใหม่บ่วะ น่าจะมีทางใหม่บ่ เอามาบ่ถึกเลยรถ ถึกอันต้นไม้ล้มทับทาง เลยเข้ามาบ่ได้ บ่เห็นพี่น้องอยู่เที่ยงก็บ่เห็นไปไสเด้
ว่าถึงขนาดนี้
ไปไสเด้นะบ่าวน้อยนี่เด้
ว่าลงมันหน้าพี่จ้า
อย่าว่าลงดำนา
อ้าวเราบอก
กับแซงอ่อนช้อนแต่มาขอเพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่ามื้อเพิ่น เขาเก็บกินเบิดแหละทั้งหลุมยังอยู่ทั้งเทิงมันสูงๆเขาบ่ได้เก็บ <laughs> เห็นบ่ต้นมะขอต้นบักหยังนึง
ตายหันบอก
เออ ไอ้บุไลบ่ได้มาลิ้นน้ำเพิ่นบ่ บ่าวน้อยก็หลายๆคนอาจจะบ่ฮู้เนาะเพราะว่า Khamseng ก็บ่ได้เคย บ่ได้เข้าคลิปกับอ้ายเพิ่นเนาะ หลายๆคนก็ว่าไผเนาะบ่าวน้อยก็คือ เป็นบ่าวที่อยู่กับอ้ายบุไลมาก่อนเด้ คือสิเห็นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็ฮ้องเพลงอันนี้หยังอ้อตัวกินต้มไก่หั่นเด้
อะไร
น่ะบ่าว น่ะบ่าวเอ้ย
พูด
ฮะ มัดหัวเพิ่นบ่ แม่นแล้วเขาเบิ่งคืออยู่ส่ง แม่นอีหลี
เราเอาน้ำเบิดปาก
ไปใส่เบ็ดไว้ยังในมือเพิ่นอันนั้นตอกเนาะ
ตอกมันจ้ะ
ตอกมัดกะตอกมัดหัว โอ้ฝนตกฝนห่ำก็บ่ได้เศร้าได้เฮากล่องก็น้ำเข้าอีกแล้ว
เจ็ดแต่ว่า
น้ำมันเข้าทางใน นี่เลยเที่ยงหน้าเพิ่นเนาะ
กล่องจับ
ฮะ
ไม่กล่องคือเซ็ต จะมาเงาะมาฝากนะ
ถือใส่น้ำกันก่อนจังได๋จังเอาออก ฮู้นี่ใส่เดมาขอเด้ ยังอยู่เทิงพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ไป
สิจะได้สิได้กินบ่ได้กินอีกแล้วนี่ ฝนก็ตกเพิ่นสิขึ้น มาแต่ไสน่ะบ่าวฮะ
ไม่มาดูอ่ะ
โอ้โห มันใช่แน่น่ะจ้ะ
แม่เลย
นี่แม่นเบิดบ่นี่ตัวไทยนี่ก็แม่นบ่
แม่
ป้าแสดงว่ายังหลายเติบเด้อ
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีนะบ่าวน้อย
สบายดี จะได้
มาแวะหา
ว่า จะต้องหาใครวะ
บ่
ผมไปซื้อทับดอกฝนตก
ว่าแล้ว
สิมือเสบ่
ตอนมาคือกันตอนมา Khamseng โทรหาแต่ว่าเพิ่นลงน้ำหน้าเพิ่นว่าโทรศัพท์อยู่ที่อยู่เทิง
บ่
สิเมื่อซิ
มันเกิดไม่ใหญ่ให้ไปหา
บ่ไปบ่
มันไม่แล้ววิอันนี้ฝนตกอีกสิจะได้ล่ะ
นี่แหละว่าสิไปอยู่นี่วันเกิด
หาแล้วเขาว่า ไม่ใหญ่
ลูกชายเพิ่น
เช็ดมากเมื่อเช้านี้ว่า มาเร็วมามาจะฝนตกอย่างเงี้ยบอกคนละ
เสื้อฮอนด้าเอ้า
โอ้ขอบใจขอบใจ
มาเงาะมาฝาก
โอ้ขอบใจหลาย
ว่าสิมาเปลี่ยนเอามาเคาะคือสิบ่ได้กินน่ะ
เอามาขอวะ
บ่ได้ขึ้นโอ้ย
ดี
ขึ้นฝนตกสับ
ฝนตกเนาะ
มีสุก
มันหมื่น
มาสระ
มาแต่สารวันสิเมื่อปากเซ่
วันเกิด
ว่าสิไปวันเกิดลูกชายบิ๊กใหญ่วันดาเนาะ
กันแล้วคือกันแล้วเส้นมาอยู่เลย
เพิ่นก็ชวนอยู่อันนี้ก็จักสิว่าจะได้จักสิฮอดหรือบ่ฮอดอัน
คือสิฮอดหรือบ่
หาแล้วก็ว่า
นี้ก็ บางเทื่อก็อาจได้แวะชนะสมบูรณ์บ้าน
เนาะ
น้องสุก
โอ้
น้องสุกก็โทรนำอยู่นี่
โทรไปยัง
ให้แวะเฮือนเพิ่นก่อน
โทรไปยัง
ให้แวะเขาไปลินแหละไป
โอ้จะกระทัดอยู่หรอขนาดเมื่อ คอยดี
อะไรคันได้แวะน้องสุกก็บางเทื่อก็ได้ออกเมื่อท่านบางเทื่อก็บ่ได้ออกจักว่าจังไดแหละ เจ้านี่บ่ได้ไปแล้วแม่นบ่
สิไปจะไหนล่ะคนตัวนี้ เพิ่นแชทมาแต่เช้ามามันเกิดมันด่าเลย ที่ว่าเช็ด
เห็นอยู่ในกลุ่มก็ไลน์อยู่
เออ
ก็แชทหาอยู่
เช็ดหาคน
ชวนตั้งแต่4มื้อก่อนตั้งแต่มื้อผู้
เอ้ย แม่น เช็ดแต่ก็จะได้ล่ะ ฝนก็ตกลำหน้าก็ทันแล้วนะ
ยังแต่ทำนี่คืนมานี่แต่ว่าอันนี้
ตัวสอง
โอ้ยังบ่หลายดอก4-5ให้4-5 ตา
ดำจักคน
โอ้สองคนครับ
บ่
ไอ้น้อง ที่ไปมือที่
ประจำอยู่หน้าเลยพี่น้อง
ไปทั่ว
ไม่ใช่งูอ่ะ เลี้ยงอยู่บ่
ผู้ เลี้ยงง่วยคัดไปก็ไม่ไปเบิ่งง่วยจะเป็นเว้น
อืม
แม่นนั่นแหละ
มุ้ยไปคนเดียว
งูบิ๊กใหญ่บ่
ก็เป็นไงนี่
เลี้ยงงัวให้บิ๊กใหญ่
สองตัว
ปั้นกันได้ลูกได้เต้า
สิเชื่อมันขาย
บ่ทันได้ดูซ้ำ
มือได้มีงานใหญ่ๆก่อนเนาะ
ไม่ได้มีงานใหญ่
มีงานใหญ่ๆในจังขามัน
บ่ทันได้ออกลูกออกเต้าซ้ำว่าสิฆ่าแล้ว
สิมานำอยู่ดอก สิมาเฮ็ดแจ่ว
เออ โอ้บอกคอยจะได้สิกินซะ บ่ Khamseng
บ่บัดหน้าจังมาอันนั้นเนาะ
เออ
นำทางก็มีอยู่ดอก
บ่
ก็ลองหอย
โอ้คันผู้บ่ตกสิได้อีดอกขึ้น คอยนะ โอ้เขาบ้าขุดๆเว้ยเตียงบัดหัวเดียวเห็นไป
<laughs> ขี่มาฮอดนะ
บ่โทษดอกคิดในใจคอยผ่านเมื่ออยู่แล้วพอดีมา
เออ
แวะหาบ่าน้อยก่อน บ่โทษสำหรับว่าลงไปเลยซะ
บ่ได้ถือนะ
จอดรถไปในหาดนั่นบนกกไม้ล้มตันทางเขามาบ่ได้
เออแม่นนะกูเทื่อเขามาได้หยัง ไม่ลมทับ
สมมุติว่าสิออกนี่ออกไปทางไหนนี่มันล้มเลย
ย่างนะย่าง
บ่เอารถจักรออก
เออจะโดด
บ่ได้ออกนะรู้จักนี่ หลุมเลย
เออ
ปลาแล้วรู้จัก
เคยขี่ลงขนาดกระโดดอัน
เออ
ดินตมไว้เนาะ
ดิน
นอนหน้าเนาะนอนหน้าอยู่หน้า
อยู่หน้าเลยเออ
จะได้ส่อง YouTube อยู่ที่
ช่องจะได้มันอะไรบ่ได้ถ่ายเป็นเดือน2 เดือน
บ่มีกล้องเพิ่นน่ะ
มันบ่กล่องบ่ได้นะ
กล้องบ่ได้
คือเห็นน่ะมั่วที่
มันอยากได้กล้องอยู่เด้อนี่
เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดหยัง
ค่าแต่กล้องเนาะคันได้กล้องเพิ่นก็สิถ่ายคลิป YouTube ให้เบิ่ง
เออบ่ได้ถ่ายดอกใส่เบ็ดใส่หม้อ ถ้าบ่ได้กินนี่
ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาจังได๋เอิ้นได้ได
เออมาเด้อบอก
เสร็จได้ได ถึกอยู่บ่ใส่แท้นี่เบ็ดกบเนาะ
เออพอได้กิน
ใส่ไปทางพุ่นคือสิถึกของมันตีนผู้ตีนผ้า
แค่นี้แหละพอได้กินอยู่ บอกว่าซิดเด้ว่าสิมาเอาผู้อ่านว่าสิมาชวนมาหลายๆมันม่วน
คือสิมา ไปทางไหนเห็นบ่าวซีดมาพากันไปลงน้องอยู่น้องอยู่ไส
ผู้อยู่นะ
คักเนาะ
เออ
มักอยู่
เพิ่นมาตอนบ่ทันดำนาเพิ่นมา
เป็นมา
ครับมันแห้งแล้งอันนี้มันเปียก
แต่ฝนตกเลย
คันมาตอนป้าขึ้นนะมันยังม่วนนะได้กิน
บ่
ยามได้ปากขึ้น
เด็กเก่าเลย10น้ำไม่ไหล
เออ ขอถอก
จะหน่อยแม่นบ่เดือนหน้านี่บ่
เออ แม่น อันนี้ป้ามันนั่นน่ะ
หากะดำนาแล้วจะหน่อยมันก็ขึ้นเนาะ
ขอถอกเขามา
จะน้อยมันเข้าม่านเข้านั้นจะน้อยใส่เบ็ดกบพี่น้องสิมาสู่นะบ่าวเพิ่น
เออใส่เป็นกบคัก แต่ เคยใส่อยู่บ่ล่ะ
โอ้ใส่อยู่ทางบ้านก็ใส่อยู่
เขาก็เล่าไว้เด้เล่าไว้พวก
แต่ว่า นอนหน้าตลอด
อยู่หน้าแต่ว่า
สะดวกสบาย
เป็นไม่ได้นะจะมาโลดมันต้องโทรหาเขาโทรไปก็อยู่นี่
<laughs> โทรศัพท์บ่ถือ
บ่ได้ถือได้เนาะเฮ็ดเวียกนี่สิฝนตก
ก็ว่าอยู่ก็คือสิบ่ได้ไปใส่ดอกแว่เลยนะเข้ามาก็พอเพิ่นอยู่
ว่าสิไปแต่เช้าไว้ฝนก็ตกว่าสิไปปักเสแต่เช้า
อืม
ไปลานรถก็บ่ทัน บอกวิ่งใหญ่เสียบอกเพิ่นนะเมื่อย
ฝนตกเปียก
บ่ได้ไปเด้อข้าสิว่านะ
ๆอืม
คันได้ไปก็จะบอกจักสิได้ไป
ก็บอกว่าเนี่ยฝนก็ตกว่าสิมาบ่ได้
ถ้าขี่รถใหญ่พอได้ไปดอกเนาะ
เออ ขี่รถสารได้นี่รถสารไปบ่ทัน
รถจ้ะ
ลัดโดยสารลัดบ่ทัน
บ่ทัน บ่ทันฝนตกนะออกไปผมเขาไปบ่ได้
คือกันอันนี้ก็ว่าสิออกมาแต่เช้าผู้ใด
แม่น
ฝนตกเลยก็นั่งพังพังละพังพังละพังจนเพ
ฝนดินเลยไปบ่ได้ติ
นยังบ่เช้า
ก็หาก็สิว่า
ลุยเลยนี่ใส่เสื้อนี่เว้นนี่
เสียงใครอยู่หรอ
เปียก <laughs> เปียกคือเก่า
เปียกก็อย่าเปียกเธอลุ่ม มันพอบ่นาว
เนาะ
ไปพี่น้องมื้อนี้ก็วันเกิดลูกบิ๊กใหญ่เนาะเพิ่นแซดหาเพิ่นส่วนอยู่บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้ไปหรือบ่ได้ไปพี่น้องก็ไปติดตามเบิ่งหั่นแหละ
บอกวันนี้นะบ่ได้ไปแล้วค่ะ
คันเฮาได้ไปก็สิได้บอกอยู่ดอก
เออฝนก็ตกขึ้นดีนะ
เจ้าก็โทรหา
อย่าบ่ได้ไปนำกัน
เออเขาจะบอกว่าเดิมนะ
ขึ้นหงอเนาะ
เออ
สิไปทางใดก็โอ
ไป นี่
้
ฝนตกฝนลิ้น
ผู้ที่ขี้ขลาดนะ
มีแต่ให้เพิ่นใช้เพิ่นซื้อป้ามาเลี้ยงมันไปเสียป้ามาอาทิตย์บางอย่างก็ว่า
น้องบ่มีน้องบ่
ฮะ เด้น้องเพิ่นไปตึกตอนนั้นเด้ทีมงานนี่เด้
เออ
แต่เห็นอยู่ในคลิป
นี่ก็แม่นเนาะ
เออนี่ก็แม่น
เอาปลาเน้นปลาดุกลงเนาะ
เออบ่ใช่เอาปลานะปลาปากปลานี้
ปลาปากกับปลาเน้น
เออเพิ่นมาซื้อปลามาให้เพิ่นว่า เพิ่นซื้องัวมาละ2ตัวเลี้ยง
คักแล้วแหละ จนมันออกลูกออกนั่นก็
แบ่งกัน
แบ่งกันแม่มันก็ค้า <laughs> ไปพี่น้องเดินทางกลับเนาะเฮาก็มาแวะน้าบ่าวเพิ่นขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
เออ ขอบใจหลายเด้อบ่าว Khamseng เพิ่นเด้อขอบ นะเพิ่น
มื้อหน้ามื้อในสิมาแวะหาใหม่สิพา
ครอบครัวเพิ่นมา
ให้พาไปใส่เบ็ดนี่แหละ
เออก็แชทหา
เบ็ด
นี่บ่ได้อันนี้ดีนี่บ่ได้เฮ็ดหยังคือจะได้ฝนตก
เขา ไปปากเซก็แชทหาโทรหาแหน่
เออ
ไปลิ้นนำกัน
ไปตลอดไปก็มีแต่เรื่องใหญ่ ไปนอนแต่ยัง
เออ
มีไงมาบ้าได้มา ว่าจะได้กินสีได้ ฝนก็ตกดิ
เต็มอยู่ดอกทีมงานตะแหลงเต็ม
โอ้คักเด้สิได้เด้บ่ได้ไป
กินนักเติบอยู่ดอก วันเกิด
เขาแจ้ง
แจ้งโอ้ซาแจ้งแล้ว
มื้อนั้นมื้อเมื่อมื้อแว่เจ้าก็แจ้งอยู่หั่นแหละ
9 โมง
บ่ เออเห็นอยู่คลิปเนี่ย
เจ้าก็แจ้งอยู่หั่นแหละ
มืออะไร ขับขี่มาเนาะ
พากันไปกินนะหั่นแล้วก็แจ้งแล้วก็
เห็นอยู่เห็นคลิป
เมื่อเก็บเครื่องอยู่ห้องแล้วก็ออกมาเลย
จะได้ห้องได้บ่
อืม
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
นี่แหละพาเมื่อนี่สิไปหาห้องหานี่บักอะก็บักเพิงมันหาไว้ท่า
เออ เห็น มันได้แล้วบ่ล่ะ เพิ่งได้แล้วบ่
มันมีแหละช่องบอลให้เลือกแต่ว่า มันราคามันอยากสูงเฮาก็
แม่น
สิไปเบิ่งก่อนน่ะนะ
แม่น
เบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใด
เงินเดือนสองคน 300ให้อันนั้นเดือนละ 100 บ่ไหวเด้อ
<laughs> ยังใครเด้อสองผัวเมียมีเงินเดือน YouTube นะ
อ้าวมันขึ้นขึ้นลงๆเนาะเฮาก็แล้วแต่
เนาะใจไรเนาะ
เฮาดุถ่ายมันก็ได้
ได้เนาะ
มันก็ขึ้นกับเฮาทั้งหมด
ใครได้กล่องจะมันขากล่องให้หมอทีโทรศัพท์ทีแบตเบิดกับบ่ได้ใช้เลยไปแต่เรือไปถ่ายกับแบตเบิด จ่อยเลยแล้วบ่ได้เฮ็ดหยัง
โทรศัพท์มันก็ยากแน่คันถ่ายแบบนี้มันยาก
ยากเลย เออแม่นอันนี้แค่นี้
มันต้อง GoPro ถ่ายแบบนี้ต้องกล้องโดยเฉพาะ
แม่น
โทรศัพท์มันต้องถ่ายแบบในเมืองพู้นถ่ายแบบง่าย
เด็กแม่ก็จะเอาอันนี้สิไปใส่เบ็ดก็สอย
ๆ
สีอยู่
สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้ผู้เดียวอ้าวบัดนี้ <laughs> จับกล้องได้นี่
เออบ่ได้ สิใส่หม้อก็เฮ็ดจังได๋อันนี้
<laughs>
อันนั้นมันสอยถ่ายอยู่อย่างนั้น
คัน GoPro นี่ลุยน้ำแน่กันฝุ่นแน่จักหน่อยก็ตก
เออแม่นเดี๋ยวเขาว่าซิดก็ถือพวกคักไว้ด้วยน้ำได้
<laughs>
ก็ม่วนแต่ว่าถ่ายเนี่ยนะ
คัก
เขาก็มีใจอยากถ่ายเนาะ
<laughs>
อันนี้ว่าตีตกตอนไหน อันนั้น
support แน่พี่น้อง support แน่
บ่ได้ใช้จ้อย
เออ
ได้ GoPro อันหนึ่งก็เอาเนาะ
บิ๊กใหญ่ก็ คนหายแล้วบ่มีบ่ได้บิ๊กใหญ่ก็ประกาศหายเลย
พอได้ถ่ายเนาะ ช่องอีช่างก็ซื้อช่อง
บ่น้อยได้เลี้ยงงู
บ่น้อยเลี้ยงงัว
มันก็โหแต่ก็ได้สั่งได้ได้บัดนี้เฮาบ่ได้ถ่ายมันอันนั้น
มันก็ลุกอันนั้นคืน
มันตัด
ตัดคืนตัดไว้คืน
โอ้พวกสั่งได้หลายๆนะ
คันเจ้ากลับมาถ่ายมันก็เปิดได้เปิดสร้างได้อีก
บ่ โอ้สิแม่น
แต่ว่าเพิ่นบ่มีกล้องหั้นนะ
กองคือมั่วที่
ไปโอเคพี่น้อง
ขอบใจหลายเด้อขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจขอบใจขอบใจว่า
ขอบใจกันได้
เฮาก็สิเดินทางกลับไปแวะเบาสุกอีกพี่น้อง
สุกอินดีวะ
อืม
อย่าสุกก็ไปนำกันเด้อมื้อแดง บ่ไปวะ
จักเพิ่นก็ชวนอันบิ๊กใหญ่ก็ชวนเบิดทุกคนแหละ
ส่วนเบิดไง
แม่นคันใดไปก็ออกไปพร้อมกันนั่นแหละน่าจะได้ออกไปพร้อมกัน
แม่น
ถ้าเบิ่ง มันก็ยากนะมานี่แหละเบาสุกคือข้ามเฮือข้ามแพ
เออ มีแต่อย่าง
น้ำเสก็บักลายๆมัน
เออ
แฮงนะ
ขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ใจขอบใจสุขดีสุขดี
โชคดีไป
มื้อหน้ามาใหม่
เสือมาแวเด้อ
เออเออเออ
บ่ได้ตั้งโต๊ะนะมา
<laughs>
คือเห็นหัวอยู่
คิดว่าสิบ่พอซะเด้อนี่
มาเอาบ่ขอสินะ
เออเออ
คันใดมื้อเสียจะบ่ขอก็ให้ดอก
เออเออเออ
บอกไปให้ฝนตก
ฝนตก
ฝนตกเลยบ่สิ เห็นนี่แหละ
ไปพี่น้อง เดินทางเนาะฮอด สิฮอด บาวสุก หรือบ่เนาะสิฮอดบิ๊กใหญ่หรือบ่มื้อนี้เนาะก็ฝากไปติดตามชมเนาะคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง เฮาก็สิได้เดินทางต่อจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเนาะ ซื้อมะเงาะ มา ฝากนาบ่าวเพิ่นเนาะ อยู่ไห้อยู่หน้าโอเคพี่น้องบ๊ายบายสบายดี สบายแน่
บ๊ายบาย คนเช้าแล้ว